สำหรับการเดินทางของ Rest-GO ในทริปนี้นะฮะ จะเป็น Hidden Footage ซึ่งเป็นภาคต่อของทริปสกอตแลนด์นะฮะ เป็นการท่องเที่ยวในเมืองใหญ่อย่างลิเวอร์พูลแล้วก็ลอนดอนนะฮะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกัน เราจะไปลิเวอร์พูลกัน
เกือบตกรถ Uber
โดนทิ้ง
ไม่ยอมโดน Uber ไม่ยอมมารับ
แม่งกดรับแล้วกด cancel เฉย
ดีว่าฟ้าประทานแท็กซี่มาให้
เออ
สุดยอดจริงๆ
มาทันรถไฟ
พอดี
โอเค เดี๋ยวไปดูลิเวอร์พูลกัน
ผ่านนิวคาสเซิลก่อนนะคะ เราจะได้เห็นวิวนิวคาสเซิลนิดนึง สวย
อืม อ่าฮะ ถึงนิวคาสเซิลแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อรถไฟกันที่นี่เพื่อไปลิเวอร์พูล แต่ว่ามีปัญหานิดหน่อย delay ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ถามความรู้สึกการไปเยือนลิเวอร์พูลครั้งแรก
ดี ตะกุตะกักหน่อยนึง <laughs> มีแบบรถไฟ delay หน่อย
อืม
อืม แต่ก็ ชั่วโมงเดียว โอเคอยู่
อืม รู้สึกยังไงที่จะได้ไปเยือนเมืองของทีมรัก
เอ้า ดีไง ก็รู้สึกดี ไปดูเมืองด้วย ไม่ได้ไปดูบอลอย่างเดียว
เออ
เออเอ้ย ดูบอลด้วยเหรอ
เอ้า ได้ดูบอลเหรอ
เฮ้ย พูดเป็นเล่น แดงเดือด แดงเดือด เดี๋ยวไปดูกันลิเวอร์พูลมีอะไร
รถไฟมันแบบ
หลังจากเข้าที่พักเก็บกระเป๋าไปที่เรียบร้อยก็มาประเดิมมื้อแรกกันที่ Big Bowl Noodle Bar
มุกบัง อะไรนะมุกบังเหรอ Big Bowl
ใหญ่โคตร
เป็นไงบ้างครับ Big Bowl
รู้เรื่องเลยสมชื่อบิ๊กโบ เยอะมาก
เกือบ ก็นี่นี่ก็ถือว่าสู้นะ
เอาอยู่เอาอยู่
<laughs> อาจจะชามมาล่ะ อร่อยมาก อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง ตอนแรกนึกว่าจะลวกมาเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งแต่ไม่ใช่ เป็นแบบเส้นหมี่ผัดหอมกระทะมาก แล้วก็ราดซอสมาโปะของมาข้างบน อันนี้เลิศมากแนะนำนะคะ ถ้าใครอยาก ซดน้ำบะหมี่ รวมเชงเชงก็ จัดไปบะหมี่รวม น้ำใส
บิ๊กโบ บรรยากาศยามค่ำคืนบริเวณอัลเบิร์ตด็อกแล้วก็เพียเฮดนะฮะ มีความสวยงามแล้วก็น่าสนใจไม่น้อยนะฮะ ซึ่ง The Beatles Statue ก็เป็นหนึ่งแลนด์มาร์คประจำเมือง The Beatles
มีห้าคนเหรอ
ใช่ ก็มีใครมึงเนี่ย จอห์นนอนเล่นแฮ่ มาตอนกลางคืนก็ไม่มีคนนะ ได้ feel สวยเชียว มาลิเวอร์พูลก็ต้องมาดูแถวนี้ใช่ไหม
มันแถบท่าเรืออัลเบิร์ตด็อก
อัลเบิร์ตด็อก
ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็พวกช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง
ดูวิวอืม
ร้านอาหาร ไปหาข้าวเช้ากินกัน
อันนี้เป็นร้านที่เล็งไว้ตั้งแต่คราวที่แล้ว ชื่อร้าน Clockwork จริงๆเขาไม่ได้ขายแต่อาหารเช้านะ คือมีทุกมื้อให้เลือก ถ้าใครอยากได้แบบ มาลองอาหารแล้วรูปสวยๆอะไรเงี้ยก็แนะนำ
โดนตกอยู่ในร้านบีเทิลนี่แหละ อลังจริง เรียบร้อย
Moment ซื้อน้อยๆ อย่าซื้อเยอะ ลดเกลือกัน
วัฒนธรรมหาเหวอะไรไม่รู้เนี่ย แต่ไม่หมด
เฮ้ยอย่าดูถูก เริ่มเดินเลยเดี๋ยวฉันเดินตาม
เดินชมเมืองฆ่าเวลาก่อนไปชมบิ๊กแมตช์ในช่วงเย็น ครับสวัสดีครับ บรรยากาศหน้าสนามประมาณนี้ ขอบคุณครับ
นะ
ได้ได้ ที่พักของเราที่ลอนดอนคืนนี้
ใครจะมาเที่ยวเซ็นทรัลลอนดอนครั้งแรกอะแนะนำให้ลงตรงเนี้ยกรีนพาร์คแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเลยมันก็คือ ผ่านที่สำคัญ ครบ
กรีนพาร์ค
Yes.
อากาศดีคนเต็มเลยนี่แดดออก
Bon appetit, guys.
อาหารเช้า
แล้วก็ล่วง
อยู่บ้านเห็นจะไปวังเลย
ไป
วินนี่มาวังทำไมเนี่ย
วังที่นี่เขาเอาไว้เที่ยวได้ ไว้มาดูโชว์
เห็นก็ว่ามาบัคกิ้งแฮมต้องมาดู เรียกว่าอะไรอะ ช่วงเปลี่ยนเวรของกาดใช่ป่ะ
วันนี้ไม่มี
จังหวะดีจริงๆ
ไปดูที่ไทยก็ได้
ผู้คนเรือนหมื่น มารอดูการ์ด changing ไม่มี ฮะวันนี้ ไม่ได้ดูเปลี่ยนเวรหน้าวังแต่ว่า มีอีเวนต์ใหญ่
ที่เขาไม่มีเพราะว่าวันนี้มันมีอีเวนต์ใหญ่แทนก็คือเป็น วันเกิด พระราชินี
อลิซาเบธ
อลิซาเบธที่สอง แล้วก็จะมีการยิงปืนยิงสลุดในไฮปาร์ค เราก็เลยได้มาเจอพิธีนี้พอดี
ฮะ
รอตอนเที่ยงวัน
ลากปืนใหญ่ออกมาแล้ว
สปาร์ตัน
โคตรเร็วอ่ะวิ่งเร็วมาก
แล้วคือมาจากไหนไม่รู้นะ
นี่เป็นจำลองการรบนะ
อืมอืม
คือแบบปืนใหญ่ ศักยภาพของ กองทัพ ราชอาณาจักร
เกรทบิเตรน
เอ๊ขับรถถังลงมาเยอะ อู้ <laughs> โอ้โห สะดุ้ง
นึกว่าสลุดเล็กๆแบบปืน
โอ้โห หน้าสั่น
อืม ม้ามันต้องจิตใจเข้มแข็ง
อืม
ไออันใกล้นี่
โอ้โห โดนชัดๆเนี่ย ฮะ โชว์เสร็จ จบด้วยเพลง Happy Birthday
อันอย่าง
ประชาชนก็ปรบมือให้กับการแสดงในวันนี้ครับ
หลักๆคือมาดูการแสดงของทหารม้าเนาะ
อืม
แล้วก็ทหารพลปืนอ่ะ
พลปืนใหญ่
เออ
มันก็เหมือนการจำลองเวลาทำสงครามอ่ะ เหมือนแสดงศักยภาพ ขนาดย่อมๆเออแต่ขนลุกเหมือนกันนะ
ย่อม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 
ตอนที่ม้าลากปืนมา
เออ
วิ่งมา
สวยดี
ตกใจนะตอนแรก อยู่ดีนกแบบกระจาย
มันมันไม่ใช่บ่อยๆที่เราจะเห็นม้าเยอะๆมาอยู่รวมกัน
อืม
แล้วก็ลากปืนใหญ่ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความเร็วสูง
อันนี้ถือว่าเป็นความฟุกของการมาเดินเล่น
เนาะ เออ
เมื่อกี้เดินไปถามตำรวจว่างานอะไรเหรอ <laughs> ตำรวจบอกตำรวจยิ้มบอกว่า
<laughs> ตำรวจยิ้มยิ้มหัวเราะ
อืมมันเกิดราชินี
Queen's Birthday
<laughs> เดี๋ยวเขายิงปืนกันเนี่ยเธอมาดูสิ
เออ อ่ะ ที่นี่ไฮปาร์ค
ไปดูไฮไลท์ของไฮปาร์คเลยจริงๆเราอยากมาดูบ่อน้ำมากกว่าพิธี แต่ว่าดันเดินมาเจอพิธี ก็ถือว่าเป็นโชคดีไป ได้หลายงาน
ก่อนจะลากันไปในทริปนี้ก็เดินเก็บแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญของกรุงลอนดอนนะฮะ และด้วยเวลาที่ค่อนข้างจำกัด ก็หนีไม่พ้นบรรดามุมมหาชนต่างๆนั่นแหละฮะ ก่อนจะส่งท้ายทริปกันที่อีทโตเกียว ท้ายนี้ฝากกด Subscribe Like Share เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวคณะ Rest-GO แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ